ชี้ทางบรรเทาทุกข์ สุขเกษมสันต์ ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจัพพิกจา สุจตราวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจมจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาตราบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนบน้อม ศิรกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยะ